สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านสวัสดีค่ะเด็กๆห้องน้อยหน่าที่น่ารักทุกคนค่ะ คลิปนี้มาเจอครูฝนครูฝนมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังค่ะนิทานของครูฝนมีชื่อว่า กุ๋งกิ๋งเป็นตาแดงค่ะ เด็กๆมาฟังกันได้เลยนะคะ ว่ากุ๋งกิ๋งเป็นยังไงบ้างทำไมถึงเป็นตาแดงนั่นเอง กุ๋งกิ๋งกระโดดลอดเต้นไปสนามเด็กเล่นสนุกแสนหรรษา กุ๋งกิ๋งเล่นเพลินทั้งวันสนุกสุขสันต์หัวเราะเฮฮาเด็กๆเห็นกุ๋งกิ๋งหรือเปล่าสวมเสื้อสีชมพูนั่นเองนะคะต่อมา กุ๋งกิ๋งเล่นดินเล่นทรายเครื่องเล่นมากมายบนสนามหญ้าลองเล่นม้าหมุนม้าโยกเล่นกระดานหกนั่งเล่นชิงช้า เล่นเพลินจนตัวเลอะเทอะกุ๋งกิ๋งยังเผลอใช้มือขยี้ตา ขยี้ปุ๊บคันยุบคันยิบกระพริบตาปลิบปลิบ รู้สึกเคืองตา ลุ่งขึ้นกุ๋งกิ๋งตกใจตาหนูเป็นอะไรไม่รู้แม่จ๋า มีสีแดงแดงข้างใน ขี้ตามากมายน้ำตานองหน้า แม่พาไปหาคุณหมอ คุณหมอใจดีตรวจแล้วบอกว่าหนูเป็นโรคตาแดงนะจ๊ะ ดีแล้วล่ะจ้ะรีบมารักษา สิ่งของส่วนตัวทั้งหลายอย่าเผลอไปใช้ร่วมกันนะจ๊ะเชื้อโรคมีอยู่ทุกที่ล้างมือให้ดีห้ามขยี้ตา หมอนที่หนูใช้หนุนนอนหมั่นเปลี่ยนปลอกหมอนบ่อยนะจ๊ะ มีแม่คอยหยอดยาให้ตาแดงจะหายภายในไม่ช้า กุ๋งกิ่งขอบคุณคุณหมอพยักหน้าอ๋ออ๋อเข้าใจแล้วค่ะกุ๋งกิ่งเชื่อฟังอย่างดีทำตามอย่างที่คุณหมอบอกมา เกิดจากสาเหตุสารพัดภูมิแพ้ไวรัสแบคทีเรียนานาทำให้เยื่อบุตาอักเสบนั่นเอง รู้สึกเคือง เจ็บ มีขี้ตา มีน้ำตา ช่วงนี้ หยุดไปโรงเรียนก่อน หนูควรพักผ่อนอยู่บ้านดีกว่า หลีกเลี่ยงสัมผัสใครๆ โรคติดต่อง่ายทางมือและน้ำตา กุ๋งกิ๋งพักผ่อนอยู่บ้าน แค่ไม่กี่วันก็หายดีแล้วจ้า โรคตาแดงรักษาได้ กุ๋งกิ๋งสุขใจ ล่าเริงลันลา นิทานเรื่องนี้นะคะ เขาพูดถึงว่าทำไมกุ๋งกิ๋งถึงเป็นตาแดง กุ๋งกิ๋งเป็นตาแดงเพราะไปเล่นมือของเราสกปรกใช่ไหมคะ เด็กๆจะไปขยี้ตาได้ไหม ไม่ได้นั่นเองจะทำให้เราเป็นตาแดงนั่นเองนะคะ และสุดท้ายนี้ครูฝนขอฝากว่าให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวชมคลิปต่อไปของครูฝนได้เลยค่ะ วันนี้ครูฝนขอบคุณค่ะ